แต่ทุกคนเดี๋ยวให้พี่ยิ้มเล่าอยู่เรื่องหนึ่งบอกเลยว่าไม่เคยเล่าที่ไหน เกิดขึ้นที่บ้านของเราพี่เยลเป็นคนเจอมากับตัวให้พี่ยิ้มเล่า
อุ้ย จะเล่าได้เหรอโค้งนี่เลย
ยิ้มรีบเข้ามาบอกหนูเลย
โค้งบ้านเจนกเนี่ยที่หมาหอนน่ะ
น่ากลัวขนาดนั้นเลย
โหนี่พูดแล้วขนนี่ขึ้นชันเลยฮะถึงนี่แล้วนี่
เร็ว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 พ่ออยู่ไหน
พ่อรู้ปะเนี่ย เศษเหล็กเขามาเก็บตัดรั้วบ้านไปหมดแล้ว เนี่ยรั้วบ้านไม่เหลือแล้วช่างกิโลหมดแล้วเนี่ยพ่อ
ข้างหน้าพ่อ
พ่อเป็นหนี้เขาเหรอ
หาเสร็จที่ไหนมาตัด
นั่นไงนะบ้านไงนู่นน่ะนู่นน่ะ
รั้วเหล็กอะรั้วตะแกรงอะ
รั้วหน้าละบ้านอะ
เออช่างโล
เด็กต้องตีนมึงไงตีนมึงไง จัดไว้เขาทำรั้วใหม่เรียกพูดแล้วก็ตกใจหมดเลยแม่งคนไม่กระตังอะ
เฮ้ยอย่าบอกนะเฮ้ยหรือว่าเมื่อคืนที่เสียงหมาเห่า
มา
ทำไม
รถแหกเข้ามาใช่ไหม โอ้ยใจหาย
มึงอย่าเสียสติ
ทำไมอ่ะ
มึงอย่าเสียสติไอ้สัตว์
มีสตินะคะ เพราะว่าการที่คุณเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย คุณจะเป็นบ้าจริงนะคะ
แม่งพูดซะกูตกใจไอ้สัตว์เหี้ยเดี๋ยวมึงจะแจ้งไปสั่งของมาแล้วกัน
ทำอะไรไม่บอกเลย
กูแผนกหรือมึงก็แผนกทำไป
โอ้โห วันนี้ครับคลิปนี้ปิดตำนานรั้วอาณาจักรออสมึงจะไม่เจอรั้วแบบนั้นอยู่ใน Google Earth อย่างแน่นอน
ที่มีล้อเกวียน
ถูกต้อง
และเขาควาย
ใช่แล้ว
แขวนอยู่หน้าบ้าน
ใช่เดี๋ยวพาไปดูไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้วตอนนี้
บ้านขายของเก่า
เออมึงอะนะเวลาจะทำเหี้ยอะไรนะปรึกษากูมั่งนะไอ้สัตว์
บอกกันสักคำ จะได้ทำใจ
วิ่งแม่งมากูทักตกใจหมดเลย
แล้วทำรั้วไม่พอย้ายเสาบ้านด้วยคนอะไรมันต้องย้ายเสาบ้านนี่แสดงว่าหลักเขตเรานี่นี่เราโกงทางหลวงไปกี่สิบปีแล้วแจ้งตำรวจจับเลยแจ้งตำรวจจับแจ้งตำรวจจับ
เสียงปากดีจริงๆเลยมึงนี่
นี่ไงทุกคนหลักหมุดเราหลักหมุดเราอยู่ตรงนี้นี่หลักหมุดในบ้านแต่พ่อพ่อกินเขตทางหลวงเข้าไป
แล้วแล้วไงคุณยังไง พ่อ ถึงตรงไหน
ถึงข้างถนนตรงนี้นี่ตำรวจไม่จับพ่อกูเลย
เออ
เราเล่นเราเล่นไม่ใช่ไม่ใช่
โหดูดินี่ทุกคนยังไม่เห็น
ยัง
มาพาให้ทุกคนเห็นก่อนนี่บ้านเรามันหายไปหมดแล้วนะ
นี่ พ่อมาดูดิ ก็เมื่อคืนนะดิ
ทำไมอ่ะ
รถนี่ขับมาด้วยความเร็วกว่าสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่
เฮ้ย ไหนตรงไหนตรงไหน จุดเกิดเหตุอ่ะ
วิ่งมาทางนี้วิ่งมาทางนี้ป๊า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 
แล้วไง
พอถึงหน้าบ้านเรา
เออ
เราก็เลี้ยวตามโค้งไปทางโน้น
แล้ว ไม่เข้าบ้านเราเหรอ
ไม่เข้าเข้ามาทำไมอ่ะ
แล้วมึงเข้าทำไมเนี่ย
จะคิดว่าดีแต่ปากอย่าพูดไป
คนฟัง
อ๋อแล้วเราจะทำถึงไหนรั้วคือเราจะเข้าไปถึงในนู้นเลยเหรอ
เออ
โหยนี่ขาดทุนเลยเนี่ย
ขาดทุน
เนี่ยบ้านเราเนี่ย
แต่ก่อนอ่ะเราโกงมาต้องเยอะเป็นเมตรเนี่ย
ใช่เนี่ยเนี่ยเราเคยโกงมาตั้งนานนมเนแล้วเนี่ย
มึงอย่าพูดคำว่าโกงโกงเนี่ยกูกระทุ้งแม่งไงเก่ามันไม่มาตรฐาน
ไม่ใช่เหรอ อ๋อเก่ามันเป็นรั้วสังกะสี
ใช่
แต่ก่อนดูกันด้วยสายตา ดี๋ยวนี้เขายิ่งจากดาวเทียมมาบ้านกูหายไปครึ่งหลังเลยกูนึกว่ากูมีตังค์ซื้อที่เยอะแยะเปล่าเลยพ่อโกงมันตั้งครึ่งไร่กว่า
แล้วสรุป
ไอ้เหี้ยยิ้มเนี่ยกูว่าในวันเนี้ยมันมันต้องโดนหนัก
อืม
เออนี่แหละครับทุกคนแล้วตอนนี้รั้วบ้านเราก็เป็นแบบนี้แล้วสภาพ
ไหนเป็นสภาพไหนเฮ้ยแล้วของที่รกๆอยู่ตรงนี้มันอยู่ที่ไหนหมดแล้วอะ
นี่ ใช่ ก็เป็นว่าว่างๆช่วงนี้พ่อยังไม่ปิดรั้วใครกลางค่ำกลางคืนเดินมาก็หยิบออกไปหยิบออกไปมันก็จะโล่งไปกันเอง
บ้านเราจะได้โล่งใช่ไหม
ใช่ใช่ช่วยช่วยหน่อยเหอะเนี่ยล้อโคงล้อเกวียนมาหยิบไปไม่ได้ของตอนเนี้ยเรา
อ๋อ อยู่สองฝั่ง
บ้านเราคือจองสองฝั่งถนนแล้ว กูบอกแล้วว่าที่ใครก็ไม่รู้กูไปกองไว้อยู่เลยเนี่ยเจ้าของก็มาไล่เมื่อไหร่ไม่รู้อะ
ตอนเนี้ยทุกคนอะสงสัยแล้วก็ตอนเนี้ยทำอะไรไปบ้างคืองงไปหมดเลยเฮ้ย
เออใช่ใช่
ก็เดี๋ยวอีกหน่อยก็ถนนสายนี้เขาก็จะปรับเพิ่มเข้ามาอีกข้างละเมตร
เออ
โอ
ใช่ไหม้มันก็จะใหญ่แล้วเขา
ใช่
อืม
ก็จะทำดีอ่ะไฟเขาจะทำก็คือว่าวัดอารามหลวงเนี้ย
ถนนยี่สิบสี่เลนนะทุกคน
ฮะ
พ่อจะให้อาหารหมาเนี่ยพ่อวิ่งข้ามถนนยี่สิบสี่เลนนู่นถนนอีกเลนนึงอยู่นู่นนู่น
โหตู้คอนเทนเนอร์เหรอ
นู่น มึงพูดอะไรมันเป็นความจริงเหรอเด็แม่งยี่สิบสี่เลนมึงจะ
อ๋อไม่ใช่เหรออ๋อไม่
มึงต้องย้ายไปอยู่ในนู้นในบ่อนู้นในศาสตร์
ถามคำเดียว
ฮะ
คำเดียวเลยนะถ้ารั้วเสร็จแล้วแขวนลุงลังเหมือนเดิมไหม
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ล็อกเดี๋ยวก็ล็อกเกวียนปิดตรงนี้คันไถไปแขวนตรงโน้น
ทำทำไมวะ โอ้โห งั้นตัวช่วยออกแบบให้มีล้อเกวียนเข้าไปอยู่
นะ
เอาล้อเกวียนอะ
ในผนังได้หน่อย
ฝังไว้ในผนังเลยพ่อเอ้ย
เออ
ไม่เอาไม่เอา
เหมือน
แต่ว่ามันจะได้
ไม่เอา
แถวแถววัดไร่ขิงอ่ะ
แบบมีเออ
ไม่ต้อง
ไม่เอา
มันมันแกะขายไม่ได้
อ๋อแก้ไขไม่ได้โอ้โห
<laughs> เฮ้ยพ่อคิดการไกลว่ะ
เออพ่อคิดกลางไกลไว้
ฝั่งนะ
เดี๋ยวมาดูกันหลังจากที่ทำเสร็จแล้วละกัน
อืมใช่
ตอนนี้เราจะปรับปรุงแล้วเพราะว่าทำให้มันแลดู
อ่า
อ่า
มาตรฐาน
พอเสร็จปุ๊บรั้วเราก็จะขึ้นตรงนี้แทน
ใช่
รั้วก็จะอยู่นี่หลังเขตนี้
อ๋อเหรอ จริงปะเนี่ย
ซึ่งรั้วเนี่ยหายหมดเลย
นี่คือหายหมดเลยเหรอ
หายหมดเลยเนี่ยหายหมดเลย
ตรงนี้จะไม่มีแล้วเหรอ
บ้านละเนี่ยต้องบอกเนี่ยเดี๋ยวต้องไปบอกตายายด้วยเนี่ยหายไปครึ่งหลังไงลำบากกันเจ้าที่เจ้าทางอ่ะกลับมาหลักการต่อตอนนี้ก็กำลังย้ายเสาขยับเสาเข้าไป
ถึงตรงไหนอะ บอกว่า ขยับเสาเข้าไป
ตัดหลังคาทิ้งทั้งแถบ
โห
ก็สาเหตุมันก็น่าจะหมดสัญญา
อ่าหมดสัญญา
ใช่เราก็เลยต้อง
หมดสัญญา
ย้ายมีที่ใหม่ใช่เข้าป่าอันนี้เราก็จะต้องไปกลับไปขุดดินกินหญ้าอย่างเก่าขุดดินกินหญ้าอย่างเก่าขุดดินกินหญ้าอย่างเก่า
โดนไล่ที่ เขาเขาจะเศร้าทำไมเขาเนี่ย พี่น้อยตรงนี้เลยใช้เวลากี่วันในการก่อสร้างครับ
ถ้าทั้งหมดเลยประมาณสามอาทิตย์
สามอาทิตย์
คาดว่าน่าประมาณสามอาทิตย์
ไม่ใช่แค่ตรงนี้นะครับทุกคนนู่น ถึงข้างหลัง อี พี นี้ครับ
จุดเริ่มต้นของรั้วใหม่
จุดเริ่มต้นของรั้วใหม่จากไอ้หนุ่มล่องเรือมาหารักหน้าบ้านเองมาสองหลายหลายรอบแล้วใช่ไหมเองมาหลายรอบแล้วเนี่ยเองนี่มันพิรุธออกไอ้หนุ่มจนพ่อต้องพ่อต้องทำรั้วใหม่
เออแต่ว่าหลังจากคลิปนั้นที่ออนไปอ่ะมีน้องๆ เอฟ ซี อ่ะคอมเมนต์มาเยอะมากว่าเออพี่ทำรั้วเถอะทำรั้วเถอะอะไรเงี้ยเราก็เออ
ใช่ใช่ ใช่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 เนื่องด้วยความปลอดภัยใช่ตั้งแต่ไอ้หนุ่มนั้นมานะพ่อไม่เคยได้ออกไปไหนเลยนอกบ้านเลยพ่อเฝ้าบ้านเป็นถ้ำเฝ้าถ้ำเลย
พ่อก็น่าจะไปอ่าน
เป็นผู้สมเฝ้าทรัพย์
แต่ทุกคนเดี๋ยวให้พี่ยิ้มเล่าอยู่เรื่องหนึ่งบอกเลยว่าไม่เคยเล่าที่ไหน มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านของเราพี่เยลเป็นคนเจอมากับตัวให้ให้พี่ยิ้มเล่า
อุ้ย จะเล่าได้เหรอ
เล่าให้พ่อฟัง
น่ากลัวจริงๆอันนี้อันนี้เรื่องจริงเลยไอเยลอะไอที่มันเคยบอกพ่ออะว่าหมาชอบหอนเที่ยงคืนทุกวันเที่ยงคืนใช่ป่ะวันนั้นนี่ ยิ้มก็หิวเบียร์ออกเลยขี่มอไซค์ออกไปเลยครับ
เจอจัง
เต็มเต็มเนี่ยหัวโค้งนี่เลย
ยิ้มรีบเข้ามาบอกหนูเลย
โค้งบ้านเจ๊นกเนี่ยที่หมาหอนน่ะ
น่ากลัวขนาดนั้นเลย
โอ้โหนี่พูดแล้วขนนี่ขึ้นชันเลยถึงนี่แล้วนี่
ปวดขี้
โอ้ยไม่ใช่เลี้ยวกลับมาขี้ก่อนอะไรไม่ใช่ จะบ้าเหรอจริงอันนี้คือแบบ
อ่า
เพราะว่าเยวอ่ะพ่อเยวอ่ะมันมาบอกยิ้ม
หมา มันหอนตลอดเพราะก็จำได้ใช่ป่ะที่เยลบอกหมา
เวลาเดิม
เวลาเดิมทุกวันเลย
แพงเหรอแพง
ตัวเออ อืม
อ่าต่อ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 
อืม พอมันหอนเนี่ยเพราะว่ามันอยากกินมะม่วง ไม่ใช่
<laughs>
ไม่ใช่แล้ว <laughs> ต่อนะเรื่องนี้เรื่องจริงนะทุกคน
ก็กำลังอยากรู้อยู่เนี่ย
ใช่เนี่ยสาเหตุยิ้มรู้เลย
เนี่ยถ้าถ้าไป ถ้าไปเรียกเยลมาพ่อขนลุกแน่นอน
ใช่ ไอเยียวนี่ไอเยียวนี่ล้อไอที่หมาหอนแล้วหมามันหอนแบบไล่เลยนะ
ฮะ
ไล่อย่างหัวโค้ง มาบ้านเราเนี่ยว้าวว้าวว้าว โอ้ยมันแม่งนึกยังไงหิวเบียร์อยากจะออกไปซื้อเบียร์ขี่ไปเที่ยงคืนเซเว่นออกไปเนี่ยแค่โค้งบ้านรู้เลยแล้ววันนั้นรู้เลยว่าวันวิสาขะพระใหญ่ด้วย
โอ้
นึกในใจชิบหายแล้วกู
โอ้โห
เอออันนี้เรื่องจริงเห็นเต็มเต็มเลยรู้เลยอ่ะใช่แน่ๆต้องใช่แน่ๆอย่างนี้เลยเลี้ยวกลับมาเลี้ยวกลับมาเสร็จปุ๊บก็เลยพูดกับเยล
อ่า อ่า อ่า
กูเจอแล้วเต็มเต็มเลยของบ้านเจนกตรงโรงงานเนี่ย
เออ เหรอ โอ้โห เหรอ
หน้าป้อมยาม
เขาเขาเขาพูดกันว่าตรงนั้นขัง
ใช่ไหม
อืมใช่
ว่าแล้ว
สมัยนี่ตั้งแต่ไล่ตั้งปากกองมาเลย
พอยังรู้เลยเนี่ย
ใช่ใช่เขาบอกเต็มเลย
เออ
ใช่ใช่
อะไรเต็ม
ฮะ
ขี้หรืออะไร ไม่ใช่พ่อตลกอ่ะโอ้นี่เรื่องจริงจัง
เอา
เสร็จปุ๊บพอบอกเยลใช่ป่ะเยลเอ้ยอะไรวะมีอะไรวะบอกกูดิ
เออเออ
ก็อ๋อไอ้เหี้ยไม่มีไอ้โรงงานเนี้ยเขาออกกะเที่ยงคืนเขาเปิดออดอ้า
เออ เออ แล้ว
หมาหอน
แล้วลูกแล้วลูกที่หมาเห่านี่ก็เปิดออด
ใช่หมาหมาเสียบหู
หมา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 เห่านี่ก็เปิดออด
หมาเสียบหูไง
แล้วเกี่ยวอะไรกับผีไหม
ไม่มีผี อีไม่ได้พูดสักคำว่ามีผีบอกว่าเจอเต็มเต็ม
ไอ้สัตว์แล้วมึง จะเล่าหาส้นตีนอะไร
อยากเตะปากมันก็เตะไม่ได้
แหมแล้วมึงก็เล่นซะตื่นเต้นเลยจ้ะ
จริงพ่อวันนั้นอ่ะมันมาหลอกทุกคนเลย
และนี่แหละครับก็คือเรื่องเล่าอาถรรพ์ประจำซอยวัดเชียงเลนหมาหอนทุกเที่ยงคืน
เพราะว่าเขาเลิกโอตอนเที่ยงคืน
ถูกต้อง
ไปเล่าตรงนู้นดิตรงเซเว่น
อ๋อเซเว่นเซเว่นก็มีเหรอ
ไม่ไปเล่าตรงเซเว่นไงเขาจะได้เขาจะได้ตื่นเต้น
ว่าอะไรตรงเซเว่น อ๋อ
บางทีมันก็อาจจะได้ส้นตีนมั้ง
ไป อี พี นี้ลาไปดีกว่า อี พี นี้ต้องขอไปด้วยที่เราไม่ได้เปิดนะครับเราต้องการเป็นความเร็วสนุกสนาน
โอเค เออ มันเลียวจริงๆเพราะว่า
ให้ทุกคนได้ดู
เจอตอนเช้าก็เลยเนี่ยมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูเลย
ใช่เขาเจอตอนเที่ยงคืนพอดีเลยเขาก็
นะคะ จะบ้าแล้วพอแล้วเราเลิกนั้นละเรื่องโอทีอ่ะ
อ๋อคนละเรื่องคนละเรื่องอ๋อ อ๋อ
โอเคไป
ไปไป
ก็
ก็เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้พ่อยังด้วยนะครับกับรั้วหน้าบ้านอันใหม่ของทุกคนแล้วทุกคนจะไม่เจอรั้วแบบเนี้ย
ใช่ โอ
ใน Google Earth อีกแล้วถ้าแคปได้แคปไว้เก็บได้เก็บไว้เลย
้ ไปดูนะ อ่า
เออเฮ้ยว่าแต่
แล้วก็ไปดูคลิปเก่าๆแล้วกัน
เราแคปไว้ด้วยดีกว่า
อ่ะ
นะเจอกันใหม่ อี พี หน้ากันครับ อี พี นี้เราลาไปนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายฝากด้วยนะคะกับน้ำพริกรสแซ่บสองแสบแม่โบนะคะซื้อได้ลิงก์ข้างล่างนี้เลยแล้วก็
Cleo Fiber ครับ
ลิงก์ข้างล่างนี้เหมือนกันค่ะวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ